สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำแอป Suno เอ ไอ Music and Song เป็นแอปแต่งเพลงด้วย เอ ไอ จัดทำโดยนางสาวณัฐวดีบุญแก่น เราจะใช้ iPad เป็นเครื่องมือ ให้เราเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า Suno แล้วกดค้นหา จะมีเว็บไซต์ Suno สีส้มขึ้นมาเป็นอันแรกให้เรากดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วแอปพลิเคชันจะให้เรากดล็อกอิน ให้เราล็อกอินที่อีเมลหรืออะไรก็ได้ค่ะ พอเราล็อกอินเสร็จแล้วจะเข้ามาที่หน้านี้ค่ะ ด้านขวามือจะเป็นเพลงที่เราแต่งไว้แล้ว Lyric คือให้ใส่เนื้อเพลง เราจะแต่งเพลงโดยใช้ ChatGPT เป็นผู้คิดค้นเนื้อเพลง ให้เราพิมพ์ชื่อเพลงที่เราอยากแต่งลงไปใน ChatGPT หลังจากนั้นคัดลอกเนื้อเพลง แล้วนำเนื้อเพลงไปใส่ที่ช่อง Lyric ส่วนสไตล์ เป็นช่องใส่สไตล์เพลงให้เราพิมพ์ลงไปว่าอยากได้สไตล์แบบไหน หลังจากนั้นกด Create แอป Suno จะทำการ Create เพลงให้เรา สี่ เพลง โดย สอง อันแรกจะให้ฟรี ส่วน สอง อันที่เหลือจะเป็น วี ไอ พี สำหรับคนที่เสียตังค์ เราลองมาฟังเพลงที่แอป Suno แต่งให้เรากันค่ะ
เธอจำได้ไหม วันที่ไม่มีใคร มีแค่ใจสองใจ กับทางที่ไม่ง่าย เรากอดความฝันไว้ ใต้ฟ้าสีเทา แม้โลกจะเหงา เรายังมีเรา ข้างกันทุกวันเสมอ ไม่เคยหายไป แม้ต้องเจอเรื่องร้ายเพียงใด ใจก็ไม่หวั่นไหว จับมือผ่านพายุลมแรงเท่าไหร เพราะมีเธออยู่ใกล้ ฉัน เธอจำได้ไหม วันที่ไม่มีใคร มีแค่ใจสองใจ กับทางที่ไม่ง่าย เรากอดความฝันไว้ ใต้ฟ้าสีเทา แม้โลกจะเหงา เรายังมีเรา ข้างกันทุกวันเสมอ ไม่เคยหายไป แม้ต้องเจอเรื่องร้ายเพียงใด ใจก็ไม่หวั่นไหว จับมือผ่านพายุลมแรงเท่าไร เพราะมีเธออยู่ใกล้ ฉันจึงยังยิ้มได้อยู่ทุกวัน